ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า ย้ำลูกศิษย์ให้เข้าใจกันอีกครั้งว่ายุคเก้านั้นพลังลดน้อยลงมาก จึงต้องทำฮวงจุ้ยด้วยการดึงพลังทุกวิถีทางให้ได้มากที่สุด
ล่าสุด ตรวจมากี่ปีแล้ว
ปีหกสองพฤศจิกาปีหกสอง
อืม
สิบสี่พย
สี่ปี
สามปี
สามปีกว่า
สามปีสิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือนเกือบสี่
อืม
แต่หนูไม่ได้หายไปไหนนะท่านอาจารย์หนูก็ยังไปโรงเรียนนะไปพักบ้านเขา
ตอนนั้น เท่านั้น ไปโรงเรียนมันช่วยให้ แต่มาที่บ้าน มันช่วยให้ชีวิตเราเคลื่อนที่
ไปโรงเรียนเรียนรู้
แต่ว่า มันเป็นนิสัยคุณอยู่แล้วอ่ะ เพียงพอ
เพียงพอพอเพียง
เอาไงดี
ยังไงดี
คุณขอมาทั้งหมดห้าข้อ
เส้นเส้นทางเดินมันก็จะต้องแบบมีรายได้แล้วก็มีเงินเข้ามาเพื่อจะได้มีชีวิตที่ดีงามได้อย่างเงี้ยอาจารย์คือใช่ไหม
เพราะคุณทำงานคุณเล่นทำงานอยู่คนเดียวอ่ะ ของเพิ่มแล้วถ้าการให้งานเพิ่มแล้วใครจะทำให้คุณ
ก็ต้องหนูก็ต้องหาลูกน้องดีๆมาช่วยนะ
อืม
มันก็อืม
งานมาก่อนต้องงานเข้ามาก่อนแล้วคุณจะไปหาลูกน้อง
มัน ถ้าตอนนี้เริ่มหาถ้าถ้าตอนนี้ได้ได้ลูกน้องได้ได้ได้ ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้ได้แล้วก็คือ มีมีกำลัง คือมีมีลูกน้องมันก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อเขาอะชีวิตคน
ก็คุณเอางาน
เอางานเอาเงิน
ก็นั่นเด็กคำนี้ก็ครั้งแรกคุณก็อาจจะเอางานเอาเงินนี่แหละ
อืม
ครั้งแรกที่เชิญแล้วตอนนี้ได้ทั้งงานได้ทั้งเงินแต่อาจารย์ติงคุณไง
อืม
ว่าที่ผ่านมา คุณ เออก้าวหน้าแบบนั่งเรือเกลือ
ช้าไปใช่ป่ะ อืม
มันก็อาจจะเร็วนะถ้าอยู่ในน้ำ คือถ้าไปนั่งบนเรือก็อาจจะบอกว่าเร็วแต่ถ้ายืนดูอยู่เนี่ย มันยังไปได้อีกเยอะ
อืม
ไปได้จนกระทั่ง อีกเป็นสิบสิบเท่า
อืม หนูตอนตอนนั้นหนูมองไม่เห็นภาพนั้นมั้ง
อืม
<laughs> งง ยังยังแบบ
แล้วตอนนี้เห็นไหม
เพิ่ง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 เข้าใจมากขึ้นก็เข้าใจมากขึ้นจากคนอื่นที่เขาเขาประสบความสำเร็จกันเขาอะไรกัน อะไร
อืม
อืม ที่เขา
คือ อ่ะเอาว่ามา
ที่เขาแบบว่าที่เขาเดินมากับท่านอาจารย์แล้วก็เห็น
อ่ะ
เห็นเส้นทางเส้นทางเดิน
อืม
ก็เปิดเปิดทัศนคติของหนูมากขึ้นอะไร
นั่นแหละเลย
อืม
ก็ก็มันอยู่อยากบอกแล้วไงว่าฮวงจุ้ยเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุด มันคือตัว ตัวคนทำ มันต้องเปิดใจ
อืม อืม
ถ้าคุณไปบล็อกตัวเองเอาไว้เขาบอกสิบเท่าคุณได้สิบเท่าคุณบอก อันนี้ของ เท่านี้แหละ คุณคิดว่าแค่นี้ก็เยอะแล้วแหละ
อืม
จะไม่เข้ามาอีกไม่ได้สอนให้คุณโลภแต่ว่าไม่ใช่
อืม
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 มีได้ก็ดีเราก็จะได้ไปทำประโยชน์ช่วยคนอื่นต่อไป
อืม
อืม
ใช่ใช่
ถูกมาก
ถูกต้อง
อย่างคุณบอกว่าถ้ามีลูกน้องคุณต้องมีความรับผิดชอบ ใช่
อืม
ก็นั่นนะเพราะเขาเรียกว่าคุณธรรม
อืม
นะ แต่ว่าอาจารย์ดูในฐานะที่เป็นครูบาอาจารย์ไง
ค่ะ
อาจารย์ดูตั้งแต่อาจารย์ทำให้ดูสตอรี่ให้
อืม
คุณบอกไม่งั้นคุณก็อยู่แบบ ทำแบบเกษียณเกษียณมีงานก็ทำไม่มีก็ทำก็อยู่ได้
อืม แต่แต่ตอนนี้พอพอมาเรียน เรียนรู้มากขึ้นหนูก็กลัวยุคเก้าแล้วอะคือแต่ก่อนตอนเกษียณมาใช่ป่ะหนูก็คิดว่า เออก็มีเงิน แต่ตอนนี้หุ้นราคามันตกอะ มันก็ ที่ที่ที่มีไว้อยู่ๆมันก็หายไปในตลาด อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่ที่คิดว่าเคยมั่นคงอยู่อะไรเงี้ยก็ทำให้หนูหวั่นไหวอะยุคเก้าที่เข้ามา
อืม
อืมทำให้หนู
แล้วมันใช่อย่างที่ อาจารย์เตือนไหมล่ะ
ใช่ใช่ก็ก็เลย
บอกว่าเนี่ยเรามีเงินอยู่เนี่ยเงินมันก็หายก็มันไปได้
อืม ใช่ก็เลย
อืม
อืม
ไปกลัวเลยตอนนี้
ตกใจ <laughs> คือมันแบบคือตอนยุคแปดมันเขาเรียกว่าอะไรอะ ตอนนั้นการการ ธุรกิจการเงินมันก็จะเฟื่องฟูมากอะไรประมาณอย่างนั้นนะ
ทำอะไรมันก็ดูง่ายเดี๋ยวเงินมันก็มาด
อ่า ใช่ใช่อะไรเงี้ย
ู ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรมากมายไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยขนาดนั้น
อืมอืม อืมคือถ้าเงินมันไม่หายเงี้ยมันก็มันก็จะโอไงมันจะดีแต่นี้ถ้าอยู่ๆหายราคาหุ้นตกอะไรเงี้ยที่มีกองทุนที่มีอยู่หรืออะไรที่มีอยู่เงี้ยมันก็มันทำให้หนูหวั่นไหวว่าเอ้ย
หาย จ้ะ
อนาคตยังไงเนี่ย ก็เลยคงต้องกลับมาทำงาน อันนี้มันเป็นเรื่องของเขาเรียกอะไร นั่นแหละอนาคตจริงชีวิตจริงอ่ะชีวิตจริงจากจาก
แต่อาจารย์ก็เตือนล่วงหน้าแล้วอ่ะ คุณ
อืม
ว่ากันเอง
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ยังมองยังมองว่าเฮ้ยมันจะสักขนาดนั้นไหม
มองไม่ออกนะ ตอนวิสัยทัศน์ไม่ถึง ยังไปไม่ถึงท่านอาจารย์
คุณดูคุณดูตอนนี้สงครามแรงไหม
น่ากลัวมากเลยกลัว น่ากลัว
มันพร้อมมันพร้อมมาทางนี้
อืม
อืม อาจารย์บอกแล้วไงว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมามันเป็นวิชารถสวรรค์
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาจะพูดเรื่องพวกนี้สิ่งแรกที่จะทำได้ก็คือต้องปิยวาจาและไม่โกหก
มันเป็นอย่าง
อาจารย์ให้พูดอยู่สามปี
อืม
และต้องถือศีลเคร่งไม่ไม่มีไม่มี วาจาอะไรที่แบบผิดเพี้ยนจากที่พูดจะพูดต้องคิดคิดก่อนว่าทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้ก็ไม่พูด
อืม
เนี่ย คือตัวสำคัญ
อืม อืม
ของพวกเนี้ย อาจารย์สอนหมดแล้วล่ะ
อืม
แต่ศิษย์อะ ตีไม่แตกเอง
ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ ยังต้องเรียนรู้จากท่านอาจารย์อีกเยอะอาจารย์ก็ต้องถ่ายทอดอีกเยอะ
อืม
นะคะ
ถ้าอาจารย์อยู่ได้
อยู่ได้รู้ถามครูบาอาจารย์ทั้งหลายเขาบอกว่าอาจารย์อยู่ได้
อืม
จริง
นั่นแหละครูทุกองค์ก็ครูทุกท่านก็บอกว่าอยู่
จริง
แต่ว่าตัวอาจารย์เองอ่ะ
เขาบอกท่าน
อาจารย์ อาจารย์คือคืออาจารย์อยู่กับมันอาจารย์รู้ไง
อืม
อืม ไม่เป็นไรหรอก
อยู่ใช่ก็ครูบาอาจารย์พูด
อืม
อืม
โอเค ทีนี้ บ้านคุณอะ
จ้ะ
แสงมันน้อยไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ แสงน้อย
แสงน้อย ถ้าไม่เปิดไฟนี่คือมองไม่เห็นเลย
เยอะ อืมที่เที่ยวข้ามเยอะเกิน
อ๋ออ๋อ
เพราะว่าแสงมันหายไปข้างนึง
อืม
ใช่ไหม ข้างฝั่งมังกรมันเป็นมันเป็นผนังร่วมใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็นั่นดีแล้วมันไม่ไม่มีช่องหน้าต่างอะไรที่จะเปิดเลย
อืม
ใช่ครับ
ซึ่งมันเสียหาย
อืม
ถึงแม้มันมีแสงอีกข้างหนึ่งเข้า
อืม
มีแสงที่เข้าจากด้านหน้ามีแสงที่เข้าด้านฝั่งเสือ
อืม
อืม แต่ ไอ้แสงที่เข้ามา มันเป็นพลังของ จุดที่มันเข้า ทางด้านฝั่งมังกรเนี่ย ไม่มีเลย ซึ่งสิ่งสำคัญเนี่ยที่คุณ ที่คุณขอเนี่ยเรื่องรายได้เนี่ยก็คือพลังของมังกร
อืม
นะเนี่ย จะต้องทำความเข้าใจ
อืม
ขอนะขอได้ แต่ว่า ปัจจัย องค์ประกอบในการจะทำให้ มันแค่ไหน
อืม
ยังดีที่คุณ ยอมเปลี่ยนมาอยู่ข้างล่าง
อืม
อืมแต่ว่าการใช้ บ้าน กับที่ทำงานอยู่ร่วมกันมันก็ไม่ ไม่ช่วยทำให้
อืม
อืม มันไปได้ เยอะๆเพราะว่ามันเกิดการช่วง
อืม
โดยเฉพาะ
อืม
คุณเอาโต๊ะทำงานไปตัดหน้านะ รับกับประตู ใช่ไหม
อืม
อืม นั่นแหละเขาเรียกเป็นการช่วงชิง แต่สุดท้ายอะฮวงจุ้ยมันต้องจบที่เตียง เข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ
อืม แล้วเตียง เตียงที่คุณนอนอ่ะ เออบอกทิศทางที่
เอ็น อี ครับ เอ็น อี หนึ่งสองสาม
เท้าไปเหนือ
หัวเตียงไปทางหลังบ้านทิศใต้เท้าไปทางหน้าบ้านทิศเหนือครับ เป็นคนกระต่ายแปด จากห้า
เป็นคนห้า
ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นคนห้าในยุคเก้า
ครับ ครับ
ห้าเก้า
เดี๋ยวนี้นับเป็นเลขห้าแล้ว ถ้าเป็นยุคเก้า
อ๋อต้องนับเป็นเลขห้าไปเลยเหรอ อ๋อเหรอ
เป็น
ห้ามันเป็น
วิชาใหม่ วิชา
ห้ามันเป็นสกุลเดิม
อืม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 
เหมือนเดิม
แยกไม่ได้
อืม
ต้องอยู่กับมันให้ได้
อืม
อืมไม่ว่าอะไร <laughs> ต้องสู้
อยู่แบบอยู่แบบไอ้นั่นหายไปไอ้นี่หายไป เปิดตู้มายุบไปแล้ว
อืม
หายแบบไม่รู้ตัว
อืม
อืม มันจะเป็นอย่างนี้แหละ
มันอยู่แบบ
ยัง
ไม่เพิ่มพูน
ไม่เพิ่มพูนอยู่
ยังดี ที่ คุณก็ถือว่าทำฮวงจุ้ยเต็มที่แหละ
อืม
แม้เราจะ ห่างกันไปช่วงหนึ่งคือสามปีกว่า
แต่หนูหนูก็รัก
โอ้ ไหม แต่ละปีแต่ละปีอ่ะ ไม่ต้องต้องอาจารย์หมายถึงอาจารย์มาดูบ้านให้ดูดูความเปลี่ยนแปลงให้
อ๋อต้องดูทุกปีใช่ไหม
ไม่ใช่เจอกันที่ ไม่ใช่เจอกันที่โรงเรียนนะ อืม
อืม
แต่ละปีแต่ละปี
ดาวมันเปลี่ยน
น่ากลัว
การไปตรวจการไปตรวจฮวงจุ้ยซ้ำ มันเป็นการเพิ่มวิชา
อืม
ดูจาก ชีวิตจิตว่าอยู่อยู่อย่างไร
อืม
นะผลที่เกิดขึ้นเป็นยังไง แล้วอาจารย์ก็จะปรับ
อืม อืม
อย่างเหมือนอย่างเวลาเนี้ย เมื่อก่อนเป็นยุคแปดแต่ตอนนี้มันเป็นยุคเก้า
อืม
สิ่งที่มันไปแล้วไม่กลับมา ก็คือยุค
อืมอืมเวลา
แล้วเวลาเนี้ยคุณก็เปลี่ยน ตัวคุณเองอะเปลี่ยน
อืม
แต่จากห้าเนี่ยตอนนี้คุณเป็นเก้าห้า
อืม
อืม มันก็เลยไม่ง่ายไม่ไม่ง่ายเหมือนยุคแปด ที่ร้ายที่สุดเลยคือสองห้ากับแปดห้านี่แหละ เพราะมัน มันไม่เข้ากับใครเลย มันยืมสองมันถึงได้ยืมแปด มาเป็นขั้วเพื่อให้เกิด ให้เกิดอะไรเกิดธาตุขึ้นเกิดเพชร อย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะฟังฟังเป็นบทเรียน
<laughs>
อันนี้ให้ความรู้อยู่
อ่าอืม
อธิบายว่าพอมันข้ามยุคปุ๊บมันก็มีผลไงฮะ
อธิบายให้ความรู้ intro ช่วง intro
อืมอืม
มันดีมันเหมือนดีนะที่คุณ เอาโต๊ะไปตั้งรับประตู
อืม
เหมือนดี แต่ก็อย่างที่บอกมันก็คือช่วงชิง แล้วมันก็ขวาง
อืม
ขวางเส้นทาง ไอ้ของบางอย่างนะที่มันไม่จำเป็นต้องใช้เราไปเก็บข้างบน
เอาขึ้นไปเก็บข้างบนใช่ครับ
อืม
เอกสารของลูกค้าที่สมมติเราไม่ต้องใช้ทุกวันเงี้ยเราก็
อืม
ต้องเอามาตุ ไม่ต้องเอามาตุใต้โต๊ะ
เอาไปข้างบน ไม่ต้อง
ใต้โต๊ะ
ใต้โต๊ะ
ใต้โต๊ะก็ไม่ได้ก็เอาขึ้นไปข้างบนเลยไปเก็บไว้บนชั้น
อืม
มีเป็นชั้นเรียงๆเอกสารของแต่ละบริษัทบริษัทไป
อืม
ครับ
แล้วเวลานี้โซนหน้าคุณอะ ช่วงโซน อืมโซนหน้า
ครับ
มันมีคู่ดาวสามสองมีคู่ดาวเจ็ดเจ็ดมีคู่ดาวห้าเก้า
ใช่ครับ
แล้วคุณก็ไปนอนที่ห้าเก้า
อืม
ใช่ครับ
อือหือ อืม
ปัจจุบันนอนห้าเช้า
จ้ะ
ย้ายด้วย
อีตอนยุคก็อย่างที่บอกอีตอนยุคแปดมันโอเคไงแต่พอตอนเก้ามันไม่โอเคไง
เออ
ซึ่งมันก็จะต้อง ดูอีกหลายอย่างนะว่าตกลงแล้วนอนนอนเดิมได้ไหมหรือว่า หรือว่าจะต้องย้าย นี่มันเป็นรายละเอียดเพราะที่มันจำกัดไงที่มันยิ่งเล็ก <coughs> ใช่ไหมเพราะที่มันยิ่งเล็ก
ใช่ครับ
การบริหารก็จะต้องลงรายละเอียดมากขึ้น
ลำบาก
เพราะมันขยับนิดขยับหน่อยมันก็กระทบกันไปหมด
ครับ
ใช่แล้วลำบากด้วยค่ะเพราะว่า
มีพื้นที่แหว่ง
พื้นที่แหว่งพอจะย้ายมาฟากนี้ก็โดน
ขยับยาก
บันได
บันได
ห้องน้ำ
อดีตห้องน้ำใช่ป่ะ
ไม่ห้องน้ำ
ห้องน้ำเลย
ไม่ใช่อดีตปัจจุบันเลย
ห้องน้ำปัจจุบัน
อืม
โอเค หมดจบแล้วเหลือตรงที่นั่งอยู่นี่ที่เป็น
ถ้าบ้านบ้านนี้ เช็คนิดนึง
ครับ
ดูดีว่าเขาตั้งกันซันซาวไว้อย่าง สี่ตำแหน่ง
เหนือใต้ออกตก
เขาตั้งเขาประจำปีมั้ง
เขาตั้งแต่กิเลนสามตัว
ประจำปีเฉพาะทิศอืม
ดับเบิลสอง
แค่แค่ไก่ใช่ไหม
ครับ
พี่ตั้งกิเลนสามตัว
แล้วก็
มันต้องสี่ทิศดิ
ต้องสี่ทิศ
แล้วก็
เอาเหรอ ไม่ได้
ไม่พี่เขาไม่ได้อัปเดต
เอ่อตะบองเพชร ตะบองเพชร
ไม่ไม่ได้
เขาตั้งแค่กระบองเพชรเหนือใต้ออกตกใช่ไหม
อืมอืม
กิเลนสามตัวมีเฉพาะทิศชงสามเพชฌฆาต
แล้วก็กิเลน
แล้วก็กิเลนสามตัวแค่ไก่
โดยตรง
เพราะว่าตั้งแต่หกสองอ่ะนานเลยเขาก็ไม่ได้ตาม
พี่ไม่ได้อัปเดต
ไม่ได้ตามเลย
เขาจะมี ช่วงสองปีที่พี่หายไปมันจะมีแก้แก้ไทยสวยแก้สวยพ่ออย่างขั้นเทพ
อ๋อ
ก็สามเพชฌฆาตเนี่ยของบ้านคุณอ่ะ ตรงเป๊ะเลย
แรงตรงอืมอืมใช่เพราะบ้านที่ตรง
ใช่ ตรงแบบไม่ขยับ
ใช่เลย
อืมอืม
คุณก็โดนเทียบเท่ากันก็คือโดนหนักกว่าโดนหนักกว่าคนอื่นที่ถ้าเทียบกันระหว่างคนทำฮวงจุ้ยอ่ะคุณก็
แล้วก็มี
เนี่ย
มีมังกรนะ
สตาร์ทพร้อมกันคุณก็แพ้เข้าไปอย่างแล้ว เพราะคุณมัวแต่มาต้อง
แต่ว่า W เนี่ย
เสียกำลังไปกับปีเว้นปีปีเว้นปี
ที่สอง
อืม
มังกรนะ
มันเป็นกระต่ายด้วยไง
อืม
ใช่ก็เขาถึงเอาตัดเอาไก่ไปใส่สุ่มไง
<laughs> ทำไมอาจารย์รู้
นี่แต่พี่ไปตั้งที่หนูไง
เพราะโดนโดนรังแกบ่อยอาจารย์
เราครัวเนี่ย นะ ครัว พอเทียบไปแล้วเนี่ย คุณต้องเดินออกจากหน้าบ้านแล้วก็เดินไปข้างบ้าน
อือฮึ หึ
เดินย้อน
เดินหลัง
ต้องย้อน
เดินเดินหลังได้ค่ะ
เดินหลังบ้านได้ครับ
เนี่ยเดิน
ทะลุ
ใช่ค่ะ
เขาเขามีเปิดประตูบานหนึ่งไว้ด้านหลัง
เข้าไปในครัว
เอ่อตัดอากาศก่อนครับ
เปิดไป เปิดไปเจออากาศด้านนอกก่อนแล้วถึงมีประตูครัวเข้าไปข้างใน
ไปเจอพื้นที่ด้านนอกก่อนครับ
ประตูครัวหันข้าง
พาอาจารย์ไป
อืม
ครับเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวพาไปดู
นั่น
มาข้ามอาจารย์ไปดู
นะ นี่ค่ะ
เอาตัวนี้ไปด้วย
จากจากโต๊ะกินข้าวที่นั่งกันอยู่เนี่ยค่ะ แล้วก็ ไปเนี่ยจะเห็นประตูเปิดเข้าไป ปึ๊บ
แล้วก็ประตูครัว
แล้วก็เห็นประตูครัวอยู่เนี่ยค่ะเนี่ย อืม
อืม
อันนั้นประตูหลังบ้าน อันนี้ประตูครัว
คือครั้งที่แล้วอาจารย์ให้ทำครัวนอก
อันนี้เพิ่งสร้าง
มันมีมันมีที่อยู่แค่นี้ครับอาจารย์สองคูณสองเมตรครับ
อืม แล้วเตา
เตาเนี่ยเอ่อแต่ครั้งที่แล้วจะให้เป็นเตาถ่าน แต่ทีเนี้ยเขาบอกเขาไม่สามารถเขาก็เลยเอาเตาไฟฟ้า
ทำไม่ได้
อันเนี้ยพี่
เราไฟฟ้า
เนี่ยครับ แค่นี้มาตั้งแทนเตา
แล้วมันนับเป็นเตาไหม
ไปดู
ทำไม่ได้
ดูดิหัน
<laughs> นับไม่ได้
ครับ
ไปดูดิอะไร
นี่
เตาไหมอ่ะ
มันไม่ได้ไม่มีเปลวไฟ
มันคือหม้อค่ะ
มันคือหม้อไฟฟ้า
มันคือหม้อไฟฟ้า เสียบไฟ ไม่มีเปลวไฟ
ไม่มี
อืม
กรณีศึกษาบ้านนี้ ท่านอาจารย์จะช่วยปรับฮวงจุ้ยให้อย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป